ลวกเส้นอีนอน
สบายดีพี่น้อง
เฮ้อ
เด้อ
จะเบิ่งพวกครับไผ
ไปดีพี่น้องเบิ่งโคครับ
สบายดีพี่น้องงมมือเห็ดกิน
เบิ่งโคครับเขาละ
รถตีน
เออ เบิ่งโลกครับป่า
สามคนอยากคนละเมนูพี่น้อง อยากตำเส้นสตีน อยากแกงเห็ด อยากปิ้งหมูตำมักถั่ว
แม่ อยากบังโคครับป่านอน
อยู่กันหลายคนพักกันอยากคนละแบบพี่น้อง เดี๋ยวมืออื่นเขาก็หนี้ป้าเลย
ไปกับบ่มาไปล้างถ้วยหลังบ้าน
ล้างน้ำลวกเส้นให้มึงก่อนเตียว
ไปกับบ่มาบ่มา
อย่าไปดิ้นร้อยโทรศัพท์ป้านะ
เบิ่งเป็นไปยัง มันเบิ่งได้ แม็กซิเบิร์ดเดี๋ยวอยู่สองร้อยสามร้อย เอาใช่ไหมนะ
ชิมมึงดูนะ
หืม
ชิมมึงดูแกงเห็ด
แกงเห็ด
นะ โอ้ยมันยุ่งสิตกเลย
ปาดเดี๋ยว
แกงเห็ดไข่
แกงเห็ดไข่
มาเอาไหน
ใครเอามาให้
เอาไปใส่นะเตี๋ย
เอาอุ้ม
ตีนไก่นะ
ปาดโตใส่จนเบิดบ่ผักอีตูน ใส่จนเบิดผักอีตูน
อืม
อืม
เขาขับเข้าละอีกแล้ว
โอ้ยสลาไปล้างถ้วยอยู่โอ่งใหญ่บัดนี้
โอ้ยไฟ
หนึ่งมันพี่น้อง มาพี่น้องไพ่กระดับพี่น้องเลยพอมีหูจักพอมีหูจักรหัส พอมีจักรหัส ไพ่กระดับงมมืดงมมัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อันนี้คือเนื้อหมูสีย่างหมูอันนี้ก็ได้ หมูก็สีย่าง เฮ็ดกะแกงบ่นี่เมนู
หลายขนาด
อาหารเกิดบ่นี่
หนึ่งมันกับมันก็อยากกันหนึ่ง
หนึ่งมันก็มี แกงเห็ดกะแกงนะพี่น้อง
สิตำเสียนเสชวนอีกได้อค่ะ
อืมสิได้จักเมนูบ่นี่รอลุ้นรอชมพี่น้อง
ท่านว่ามึงอยากมึงไปคือบ่ซื้อหยัดใส่กระสอบไปโหลด ไปตำกินอยู่ก็ได้
มันบ่มีเวลาตำ
นี่หั่นแหละเลิกงานมาแต่เว้นก็ตำกิน
บ่เลิกแต่เว้นนะมันมืด ไฟก็ดับโอ้ย แล้วแหละพี่น้อง
มาเบิ่งอาหารเฮาพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง
มาพี่น้องมา
สบายดีป่าลุง
เบิ่งดูอาหารนี่แล้วแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อาหารบ้านๆไปเลยไปเลย ไปเลย
อาหารเฮาก็มีแกงเห็ดตำหมักถั่วปิ้งหมูหมกปลาซิวพี่น้องเอ้ย
เห็นไหม
มกปลาซิวใบขาวพี่น้อง
แล้วกินกับหมูบ่ นะ
แซ่บๆพี่น้องมา
ยังบ่แล้วอีกเมนูหนึ่ง ตำเส้น
ไหนลูก
มันคือ
ลูกมากินแกงเห็ด
โอ้กล่องก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยไผก็ฮ้องก็มางมมืดงมมัว สะอ่อนแต่เขาผู้มีโซลาร์เซลล์ ไฟดับก็
เฮาก็ เฮาก็มีโคมเฮาได้สองหัว
ไฟดับก็ยังรุ่งเรืองของเขาน่ะมีโซลาร์เซลล์เราน่ะบ่มี
มาพี่น้องกินข้าวแลง
มาพี่น้อง ตะกี้ว่าสิว่าสามเอื้อยน้องกินข้าวร่วมพาก่อนสิจากหนีกันไป ทำหน้าที่ของไผมัน
ไม่เศร้าเลยกินข้าวกับน้อง
อืม
มันน้องชายมันเมื่อน่ะ กินข้าวแล้วมันก็เมื่อ
แล้วเห็ดบ่ยัง เอาเห็ดบ่
อืมอืมเพิ่นมักกินแกงเห็ด มาเพิ่นเอิ้นมาเสียงตอกตอก
อืม
อืม อืมอืม อาจินเอิ้นมา อืมอืมอืม
อืม
แซ่บบ่เหรอ แกงเห็ดหวังเดือนสิบสองพี่น้อง ของเอื้อยเอามาแต่น้ำยาน้ำมาแกงใส่กำ แต่กับของอันป้าบรรณาการนำเอาให้ สองถุงได้หม้อหนึ่งใช่ไหม ได้สองถ้วยเนาะ
บ่ได้กินโดนแล้วแซ่บ เฮ็ดหยัง ตำมะปิ
เฮ็ดใช่ไหมปีเห็ดไข่
คล้ายๆเขาบอกว่าแกง
มกปลาซิวนี่มันยังเหมือนมักใบเขา
อืม อือหือ
อือหือ <laughs>
โอ้ยขอโทษขอไปเด้อ โอ้ย
มักขี้หิน
อื้อหือแถว
ลุงกลมเราคือมีความสุขแต่ว่ามึง
อ้าวแล้วกินพญาเสือโคร่งเนาะ
แต่เว้นๆผู้ยังบ่ปิดอยู่แต่เก่าเราปิดแต่ใด
นี่เวลากระดา หมดแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ
อาซินก็ไหลมาหล่ออยู่ยังไง กลับมาแม่ลูกกลับมาแม่ กลับมา
โอ้มันอยู่ในหมกปลาซิวหรือเปล่าวะ
อืม
กิน
หินมันอยู่ในเหนือ
เขา
อืม มีอยู่แล้วเขามันเขาหัวหินหินหัวซีเขา ให้ปักเกียรได้ลูก
มันเหมือนว่ามันซูนขากล่องโทรศัพท์ตก
หืม
กินข้าวแล้ว
อ๋อ อ๋ออันนี้เอาด้วยเนี่ย หืม อืมอืม อืม
ฝากไว้เลยโทรศัพท์มา ฮะ
ไปย่ำบักเตี้ยไป หาบักเตี้ยไปลูกไป บักเตี้ยไปใส่หามันมึงดู เอิ้นมัน เอิ้นบักเตี้ยเบิ้ง จอมแสบ ตำหมักถั่วปีกับสดๆพี่น้อง พอไอรินเก็บมาแต่แคมคลอง ปาดกระปูอลาสก้าตัวนี้
อืมปูค่ายกับปูค่ายนี่
กระปูคายพี่น้องเอ้ยหักปลาว่าเอิ้นกระปู <laughs> มันใหญ่ ใหญ่กว่ากระปูหน้าเฮา
สบายดีพี่น้อง
เอ้า
ลอยไปแล้ว
แกะ กินข้าวแรงพี่น้องเลย ผักซี่กับแบบ ธรรมชาติแล้วนะผักซี่ก็
มึงจำอยู่หรอ
มาจาก มาจากแคมป์ของบะ
อืม
ปูกับมันเนี่ย
โอ้ยใส่ยังกระโดด
เดี๋ยว เครือเครือนะ
โอ้ยวินเลยไปมึงสิแกะกินได้ มันกระติดเลยดอกเห็ดไข่ฉันชอบมากเลยฉันได้เห็ดไข่
อีปูนาแซ่บ จำ
ปูคายอ่ะ
เอ้ยปูคาย
มันอยู่ห่วยปูคายมันอยู่ไหนอ่ะ
เปิดเพลงไปบู เปิดเพลงอยู่รถปะ
น่ากินมันจะแซ่บๆเลยมึง
มา
อืมแข็ง
มาแม่มาแม่ พี่พี่รถอยู่พี่
ปลาดุกกับปลาดุกกับมีพี่น้องค่ะบริปน
มา มาแม่มาแม่
ป้าเอาให้ เออน่ะซาวเนาะน่ะซาวเอาให้ครับมาปลาดุก มึงบ่ได้กินป่นปลาดุกน้ำกู มึงสิไป
อุ้ยเศร้า
มึงเศร้า เอามึงอยากป่นปลาดุกน้ำมึงกระลุกแต่เศร้ากินกับผักชีน่ะ
เดี๋ยวเด้อ
กินกับผักชีน่ะ
มาเปิดเพลงเลยนะ
มันอยู่บริกินเด็กคนกับปูนา
เปิดเพลงนะ
มาได้ไปขุด
อืมเปิดเพลง
มันมีบอลไปขุด
นะเปิดเพลงเปิด
เอา
เปิดเพลงเปิดเพลง
ซื้อเอาไปบ่เป็น
คือใช่อยู่นะ ปูป่นกับปูอยู่คนนะ นี่คือต้อง
เขาขายโลละแปดสิบบาท
อืม โลละแปดสิบบาทตัวอ่าอยู่พี่คือ
โลเท่าหาบาท
โลเท่าบาท
แปดสิบ เอากับเผื่อมันเดินทางไปหอดเนาะเจ้าก็ได้ โอ้ยลูกเอ้ย
เริ่มปูม
เอ้า
บ่ได้ใหญ่บ่ได้งามคือทางบ้านเฮาจ้ะ ปูตัวน้อยๆดำๆอยู่บ้านเขา งามบ้านเขา
มากินนะกระปูนี่ น้ำ
มก
เฮ็ดบ่
น้อย
มกปลาใบเขา
กินนะกระปูนี่ ทูและปลาลุงนะ
เออ
ไปดีไปลุง
ได้เปิ้ลน่ะ หืม
พ่อใหญ่นะกาแฟยังหลากเลย
สองเดือนพอกันเทื่อหนึ่ง
ไหนลูก น่าสิเจาะแล้วก็บ่เจาะ
ก็เออ
อีกสองเดือนมาบัดนี้แห้งแล้งกว่าเก่าสิกินหยัง
อืม
ไปขุดกับปูก็บ่ได้แล้วบัดนี้แข็ง
ได้แล้ว
ได้แล้วมันแข็ง
กินเกี๊ยด
วางไปก่อนโทรศัพท์นะ
กินเขียด
อืม
วางไว้ก่อนอย่าไปกดเอาน้ำ
อย่าไปกดเอา
เออเอาวางไว้ก่อนมีไฟเบิ่งแบบ
เออขนมหัวขนม ขนมพายอย่างดีตัวมันเป็นเหลืองๆขนมพายหน่อย
เกือบ
เออ
มาจริง
แต่มือ
ไปกินน้
บ่ายเขาก็แซ่บ เฉพาะผู้เฒ่าเขาจะมักปลาซิวบ่ายเขา
เอาวางไว้ก่อนร้อยพี่วางไว้พี่
ไปกดกินน้ำลูก
มันก็ติดกันกับเปลือกอะ
ำเออน่าจอกนะ
มันเอาบอก
กินเอา
โอ้ย นั่นนะดินนะจอกนะ
เนี่ยบอกกินผัก
โอ้แตกเบิดนะยาน่ะ มันสิบ่จริงเจ้าหั่นนะ
ไปเปิดเพลงพวก ฮะเปิดเพลงอยู่รถ
เบิดน่ะ
นะ น่ะไอ้จู เปิดเพลงว่า
ปาน เน่าหน้า
มันสิเกี่ยวมันของเราน่ะไปบอกสิสนุกอะ
มันก็ต้องเปรี้ยวหวานมันบ่ง่ายบ่มีน้ำ
จบเลย
โย โย
เจ้าหวานแซ่บ
โย อภรมาด้วยฮะ
ทำโบราณฮะน่ะ สิตำใส่มะขาม ใส่กับปลาแดก
โบราณโบราณหยังค่อยก็
ปลาแดกโต
ก็ตำเลย อยู่ไฮ่อยู่นา ตำใส่มะขามปลาแดกตอน
ไปยุบผักขะแยงปิ้งเสียอยู่กลางทุ่งนาแซ่บ
อืม จำปลาแดก
แต่กินอยู่เฮือน
ตอนทั่วเบิด
กินเฮือนมันบ่แซ่บแบบนั้น ไปมื้ออื่นตื่นแต่เด็กปิ้งไปกินอยู่กลางทุ่งนา
อืม และผมก็ข้อแล้ว
ไปกินปลาเขื่อนแหง
ผมก็ค้ามก็ได้ มันจังบ่ไกล
ก็อีหยังเด็ดตีนเอ้ยหลักไหลได้เจ้าค่ะ
พอยังพอ
มันยาละ ไอ้ยิมเอาเขาอีกบ่ อืม แกงเห็ดก็แซ่บหมกปลาก็แซ่บ เบิดแล้ว
แซ่บๆพี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย พบปอคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
มันมันขึ้นรถขึ้นรถ